สวัสดีครับม่อนครับ
นี่คุณวิกิตเขาไม่เอา KTB ของคุณเลยนะ
อ๋อแหละครับผมไม่เป็นไรครับ
เทคนิค KTB เป็นยังไงคะเนี่ย
ก็จริงๆโมเมนตัมอาจจะฟื้นตัวช้ากว่าแบงก์ตัวอื่นนะครับแต่ทีนี้ถ้าในแง่ของ
อืม
short term เนี่ยผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับ จากจุดที่เรายืนกันอยู่ครับผม
ค่ะ อืม
ครับ แล้วก็ ในแง่ของการลงเนี่ยก็คิดว่าการทดสอบ สิบเก้า บาทอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไป ทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบ ได้อยู่ครับคิดว่าโมเมนตัมก็ยังดูดีครับ
ตามมาให้ได้นะ ตัวนี้เห็นตามกันตั้งแต่ต้นเลย
<laughs> ครับผม
เปิดตัวด้วย KTB คุณธีรศักดิ์ โอ้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นหุ้นที่เหวี่ยงลงมาแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ
สิบเก้าบาทสี่สิบใช่ไหมคะที่ยืน
อ่า สิบเก้าจุดสาม ครับผมตอนนี้ครับ
อืมน่าจะกรอบก็อยู่เนี้ยนะคะซื้อมาถอยไปนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ หุ้นสถานการณ์หุ้นในตอนนี้เองนะคะ คุณธีรศักดิ์ก็คือเอ่อแกว่งนะคะมีการขึ้นสีเขียวสีแดงตลอดเวลาทั้งวันนะคะ
ครับ
สภาวะอย่างนี้กลยุทธ์ถ้าเราจะบริหารพอร์ตหรือว่าจะ take ตรงไหนยังไงคะ
เอ่อจริงๆการลงเมื่อวานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับของการปรับฐานนะครับแล้วก็คิดว่าการที่วันนี้เนี่ยทดสอบเส้นสองร้อยวันที่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะลงไปทำโลในช่วงเช้าที่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับการกลับขึ้นมาเหนือเส้นสองร้อยวันได้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ดีนะครับของการอของ
ค่ะ
การฟื้นตัวในรอบถัดไปครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมคิดว่าโอกาสที่อินเด็กซ์เนี่ยจะทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย ยังมีนะครับยังมีนะครับยังมียังมีครับยังมีครับแล้วก็เพราะว่าการลงเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการพักฐานของการดีดตัวขึ้นมานะครับของตัวอินเด็กซ์หลังจากที่
เอ้าเหรอ อืมอืม
ลงไป แรงนะครับการฟื้นตัวก็แรงแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยถูกเทคลงมาแล้วก็ทดสอบเส้นสองร้อยวันเนี่ยได้ค่อนข้างดีเพราะนั้น หลังจากนี้ไปนะครับในช่วงสักสัปดาห์ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนะครับสัก สี่ห้า การนะครับภาพของการฟื้นตัวแล้วก็ทำจุดสูงสุด ใหม่ ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็นครับ
อืม อืมหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบถึงหนึ่งพัน
ครับ
ห้าร้อยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ตรงนั้นนี่
อืม
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นจังหวะของการเขาเรียกหาจังหวะในการขายน่าจะเป็น สิ่งที่ดีนะครับสำหรับคนที่ติดหุ้นอยู่ครับผม
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ทีนี้หุ้นที่เห็นในกระดานตอนนี้นะคะ คุณธีรศักดิ์ที่เรามองเห็นนะคะ Advanced Intouch ซี พี โอ K-Bank Jazz True นะคะ
ครับ ครับ
มองสิ่งที่อยู่ใน most active ตอนนี้นะคะ ว่าตัวไหนเป็นอย่างไรบ้างที่เราเห็น
อ๋อก็ในส่วนของตัว Advance เนี่ยก็เป็นการ rebound นะครับ
ค่ะ สิบเอ็ด บาทบวกขึ้นมานะคะ
ครับผมนะครับ
สี่เปอร์เซ็นต์
ภาพนี้ยังค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าการพักฐานเมื่อวานนี้แล้วก็การดีดกลับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าวัดจาก จุดต่ำนะครับ ขึ้นไปชน จุดของการฟื้นตัว ประมาณ ยี่สิบ บาท ประมาณเกือบ สามสิบ บาทนะเพราะนั้นเนี่ยการดีดตัวในรอบนี้ของ Advance เนี่ยก็หวังได้ถึงประมาณ สองร้อยแปดสิบ เลยนะครับ
อืม ก็ยาว
ก็ยังมีโอกาสขึ้นได้ต่อครับ
เกือบจะสามร้อย
ใช่ครับ
อืมตัวอินทัศน์ล่ะคะ
ตัวของ InTouch
แปดสิบเจ็ดสิบห้าต่างนะคะตอนนี้บวก
ตัวของ InTouch อาจจะไม่แรงเท่า Advance นะครับ แต่ว่าก็ยังมีมุมมองยังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับ ตัวของ InTouch นะครับมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านที่ แปดสิบหก ได้อยู่ครับ
อืมแปดสิบหกได้อยู่นะคะ
ครับ ยังมีโอกาส
อินทัสเพราะใครรับไปช่วงหลุด แปดสิบ จะมีคนทยอยรับอินทัสกันนะคะ
ครับผมก็เมื่อวานนี้ก็มีแรงขายในบางส่วนออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูจาก volume แล้วก็ volume มันน้อยครับ เพราะนั้นแรงขายที่ออกมาก็ถือว่าไม่รุนแรงมากนะวันนี้ก็เลยมีแรง สวนกลับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่ง ในภาพรวมของตลาดเนี่ยก็คิดว่าภาพจะเป็น sideway นะครับ แต่ว่าจะเป็น sideway up ค่อยๆขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีดี
ค่ะ
ดีดีกว่าที่ว่าขึ้นแรงแล้วลงแรงนะครับผม
ค่ะ ซี พี โอ แล้วค่ะ ซี พี โอ ย่อลงแรงนะคะ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบค่ะ
ซีพี โอก็ยังเป็นดาวจริงๆตัว ซี พี โอ นี่ถือว่าเป็น downtrend นะครับเพราะว่าการฟื้นตัวเนี่ย
อ๋อ ไม่อย่าเพิ่งไปเข้าใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อใช่ไหมคะ
สำหรับ ซี พี โอ เนี่ยนะครับ ภาพใหญ่ภาพใหญ่ตัวเนี้ยถ้ามองจากกราฟจริงเนี่ยถือว่าเป็น Head and Shoulder นะครับ
อ๋อ
มีฟอร์มมีฟอร์มว่าจะลงมาถึง สามสิบห้า ครับผม
ท่านที่ตาม ซี พี โอ นะคะ ลองรอดูสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ
ครับ ครับคิดว่ามีมีฟอร์มถึง สามสิบห้า บาทครับ แต่ว่าการ rebound กลับขึ้นไปคนที่
อืม
มีอยู่ มีอยู่คิดว่าตรง สามสิบแปดจุดห้า หรือ สามสิบเก้า น่าจะเป็นจังหวะสำหรับการขายออก
ก็เล่น rebound อ่า
น่าจะดีกว่าครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ไม่
อ่า
ไม่ใช่เล่น rebound ครับ ขายด้านบนเพื่อลงมารับคืนด้านล่างดีกว่าครับเพราะว่า
อ๋อ วนไปวนมากรอบนี้
ถ้าซื้อที่แนวรับไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับสำหรับหุ้น
ค่ะ
downtrend ครับ
ค่ะค่ะแนวรับคงคงคงอาจจะยังนะฮะคือเด้งเด้งเด้งแล้วก็ลงลงเด้งเด้งแล้วก็ลงนะค่ะ
อาจจะมีการดีดในช่วงสั้นๆนะครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ฟิวเจอร์ค่ะที่เอ่อ SET ห้าสิบ index ค่ะ
ก็การทะลุเส้น สองร้อย วันนะครับ ที่ เก้าห้าห้า ได้เนี่ยก็เป็นสัญญาณ follow buy ครับ
โอ้ยโทษทีค่ะ เก้าห้าห้า follow by ลองนะฮะ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ เก้าห้าห้าจุดแปดศูศูนย์
ยังให้ลุ้นหรอ เก้าห้าหก นะครับ ตอนนี้ครับผม
โอ้ของคุณเร็วกว่า
ครับ
<laughs> ดีเลย์เนี่ย ถ้าเขาซื้อเขาขายแพ้เลยนะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็อาจจะซื้อแพงนะครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ทางด้านโบรกก็จะจะเร็วอัพค่ะ
ยังยังสามารถเก็งกำไรด้วยสถานะรองได้ครับ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ เก้าเจ็ดศูนย์ กับ เก้าแปดศูนย์ ครับผม จุดขายครับ
อืม จุดขาย <laughs> เอากันห้าจุดหกจุดนะโอเค
ครับผม ครับผม
ได้ค่ะ คุณธีรศักดิ์ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นเป็นอะไร